กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงครับผมก็จะมารีวิวอัปเดตอีเวนต์ใหม่ที่มาตั้งแต่ช่วงของต้นซีซั่นเลยผมที่มีความน่าสนใจ ก็มาดูกันว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมหลังจากที่อัปเดตซีซั่นใหม่เข้ามาเนี่ยจะมีอีเวนต์อะไรกันบ้าง แล้วก็มาดูกันเลย มาเริ่มกันกับอีเวนต์แรกเลยผมกับกิจกรรมเติมเงินสุดเซอร์ไพรส์สำหรับประจำซีซั่นนี้ผมใครเติมเงินในช่วงนี้ก็จะได้รับในส่วนของตัวละครผมแบตเตอรี่ซีรีส์ชุดใหม่เป็นแบบสีฟ้าๆเลยแต่ ที่น่าสนใจสำหรับอีเวนต์ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของตัวกล่องครับผม ใช่แล้วกับกล่อง CBR4 Skin Danger Close ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผู้เล่นมือใหม่ผมยังไม่รู้ว่า skin นี้มันดีหรือเปล่าบอกเลยว่าโคตรดีครับผมของปืน CBR4 นะก็เป็นหนึ่งในตัวท็อป meta หลักๆเลยระดับ epic ของ CBR4 ที่ไม่ควรพลาดนะ และกิจกรรมที่2ครับผมที่เพื่อนๆจะมีสิทธิ์ลุ้นรับ CP แบบฟรีๆกับกิจกรรมอีเวนต์เส้นทางแสงดาว โดยสำหรับอีเวนต์แสงดาวนี้ผมก็จะเป็นมีการทำอยู่ 2 อย่างอย่างแรกเลยก็คือเก็บสะสมจิ๊กซอว์ที่ทำกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆครับผมไม่ว่าจะเป็นการแชร์โค้ดเพื่อนหรือว่ารับโค้ดเพื่อนมากรอกเพื่อรับไอเทมของรางวัลต่างๆ เมื่อครบแล้วก็จะได้ในส่วนของตัวละครซีโร่ไปเลยแบบฟรีๆหรือได้ในพวกกล่องเคฟแล้วก็กล่องสุ่มต่างๆ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนผมกำลังหาช่องทางการแชร์โค้ดหรือว่ารับโค้ดจากเพื่อนๆคนอื่นๆก็เหมือนเดิมผมเพจหลักเกม Call of Duty Mobile อันนี้ก็จะมีกระทู้หลักครับผมทำไว้แล้ว คนไหนที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาหาเพื่อนๆผมในการแชร์กันได้นะในส่วนของกระทู้ตัวนี้ โดยจุดประสงค์ของตัว quest เนี่ยอีเวนต์มันก็จะมีแยกเพิ่มมาอีกนิดนึงครับผมก็คือ Quest World รวมทั้งเซิร์ฟเวอร์ช่วยกันทำครับผมเก็บให้ครบ 50 ล้านคะแนนเพื่อนๆจะได้รับ skin ของ BK57 แจกกันยกเซิร์ฟเวอร์เลย รวมถึงภารกิจรายวันครับผมที่จะได้ในส่วนของตัว Mission Quest เป็นตัวกล่องพิเศษที่จะแจกให้รายวันให้อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะผมอีเวนต์ตัวนี้แค่เพื่อนๆเข้ามาทำทุกวันเนี่ยก็ได้ของติดไม้ติดมือกันแบบ easy easy แล้วแต่ถ้าพูดถึงของหลักเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวหิน Energy ผมที่เพื่อนๆเนี่ยจำเป็นจะต้องเก็บแล้วก็เอามาใช้งานเพื่อเปิดลุ้นรับ CP นะ โดยสำหรับการใช้หิน Energy ในการเปิดรับว่าผม CP เนี่ยก็จะเปิดในวันที่ 22 มีนาคมผมหรือก็คือสัปดาห์หน้าศุกร์หน้าถึงจะสามารถเปิดเจ้ากล่องนี้ได้ ของรางวัลภายในกล่องของผม ก็จะมี CP 1000 CP 500 CP แล้วก็ 100 CP รวมถึง skin ปืนต่างๆอย่างเช่น skin เฟนิก skin มีดแล้วก็ของเสริมต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะลุ้น CP แนะนำว่าอย่าลืมทำ quest เก็บให้ครบทุกวันรับหิน Energy เยอะๆยิ่งมีหิน Energy เยอะ วันที่ 22 เนี่ยก็จะยิ่งมีโอกาสในการเปิดลุ้นได้ CP มากขึ้นนะ ถัดมากับอีเวนท์ที่ 3 พาเรดเครสจักรกลที่บอกเลยว่ามองข้ามไม่ได้เลยนะสำหรับอีเวนต์ตัวนี้ โดยสำหรับที่น่าสนใจสำหรับอีเวนต์ตัวนี้ผมก็คือตัวละครหลักที่เพื่อนๆสามารถเลือกได้เนี่ย1ใน 3ตัวนั้นมีตัวหนึ่งที่เป็นตัว meta top หลักๆเลยผมก็คือตัวละครตรงกลางโรสนั่นเองครับผม สำหรับตัวละครโรสตัวนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า เป็นหนึ่งใน Best Epic Skin นะผมของซีรีส์ตัวละครเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวละครมันเป็นโทนสีดำผมดำคือดำทั้งตัวจริงๆ แล้วมันแอบเนียนมาก <laughs> ด่านมืดๆอ่ะ ถือว่าเป็นตัว top tier list ของเกมนี้เลยก็ได้ผมที่เป็นตัวละครที่เป็นสายแบบ sneak หรือว่าใครจะเล่นสายนินจาเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะ แต่โดยเงื่อนไขที่เพื่อนๆจะซื้อตัวละครตัวนี้ได้ครับผมเพื่อนๆจำเป็นจะต้องซื้อเคสข้างนอกก่อนอย่างน้อยๆ50 กล่องเป็นอะไรก็ได้ จะซื้อแบบแพ็คเดียว 50 กล่องไปเลยก็ได้ หรือจะซื้อกระจายรวมกันทั้งหมด 50 กล่องก็ได้เหมือนกันนะผม อันนี้ก็ย้ำก่อนว่าเป็นขั้นต่ำนะ ซึ่งก็ใช้ CP อยู่ที่ประมาณ 1,750 บวกกับราคาของตัวพิเศษตรงกลางเนี่ยอีกตัวละ 2,000 เท่ากับว่าอีเวนต์ตัวนี้ใครจะเอาการันตีตัวละครผมอยู่ที่ 3,750 CP คือได้ตัวละครแน่นอนนะ โดยสำหรับตัวกล่องเนี่ยก็จะมีให้เลือกถึง 4 กล่อง พี่ลิงก็จะมาเปิดรีวิวให้ดูแต่ละกล่องเลยผมว่าโอเค แต่ละกล่องเนี่ยมันจะมีพวก skin ปืนแล้วก็มีของอะไรน่าสนใจบ้างและกล่องไหนน่าเปิด เมื่อเริ่มกันจากกล่องแรกสุดเลยผมกล่องที่อยู่ทางด้านซ้ายบนกันก่อน โดยภายในกล่องนี้ก็จะมีตัวละครสเปคครีผมที่มาเป็นแบบสไตล์เอเลี่ยนเอเลี่ยนนะ มี skin ปืน Peacekeeper MK2 ผมลายแบบสไตล์ซามูไรซามูไรนินจานินจาหน่อยๆ skin ปืน Man O War ระดับ epic ทั่วไป แล้วก็พวกของเสริมต่างๆ ที่เป็นลายแบบซากุระซากุระนิดๆ พวก emote นะผมก็ดูน่าสนใจดีนะสำหรับกล่องนี้ผม emote ดูเรียบง่ายดี ultra แล้วก็พวกโปรไฟล์กรอบรูปต่างๆ ของเสริมประมาณนี้เลยสำหรับเซตแรกนะ กล่องถัดมากับกล่องที่ 2 จะเป็นกล่องจังพังครับผมกล่องนี้ก็จะมีที่น่าสนใจเป็น skin ปืนโรคัสลายที่เป็นสไตล์แบบ paint ๆหน่อยครับผม Hip Street Hip Street นิดๆกับ skin ของปืน MSMC Hip Street ซึ่งแนะนำว่า skin MSMC สวยมาก ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเก็บ skin สวยๆ อันนี้ก็แนะนำว่ากล่องนี้น่าเปิดอยู่นะสำหรับ skin ตัวนี้ที่เหลือก็เป็นของ Epic เสริมทั่วไป ถัดมาครับผมกับกล่องที่เหลือก็จะเป็นพวกกล่องเซตตัวละครหน้าตาแปลกๆกันบ้างนะ กล่องที่ 3 กับกล่อง Inferno ตัวละครคูเกอร์ซึ่งคูเกอร์แบบโอ้โหแดงแป๊ดเลย <laughs> บอกเลยว่าใช้ทีนึงนี่ เด่นชัดขนาดนี้โดนไล่สวนแน่นอน skin ปืนนะผมเป็นตัว AGR 556 Epic skin เสริมนะผมที่อยู่ในดอก็เป็นพวก Epic ทั่วไปเหมือนเดิม ก็ดูแบบอันนี้จะเป็นกล่องที่แบบเรียบๆนิดนึงนะอาจจะไม่เด่นมากที่น่าสนใจก็จะมีพวก charm นี่แหละแล้วก็พวกตัวละครเป็นหลัก ถัดมาผมกล่องสีเขียวกล่องที่ 4 จะมีตัวละคร Hunter ครับผมมาแนวทีมที่เป็นลุคคราวนี้เป็นสไตล์ทหารแหละแบบเท่ๆกันบ้างครับผมในชุดลายพราง skin ปืนก็จะเป็นตัว PP19 ไบซันนะผมลายที่เป็นแอตแลนติสนิดนึง skin epic เสริมทั่วไปผมก็จะเป็นลายประมาณนี้จะมี HVK 30 SPR 208ตัว Thumper แล้วก็พวก Stormball ของเสริมอื่นๆ
They don't see things the same. Two one like two out the door. Then you have magic.
กล่องที่5กับกล่องโรบินนะ ซึ่งก็แนะนำมาเลยว่าสำหรับกล่องนี้น่าจะเป็นกล่องที่น่าเปิดที่สุดแล้วสำหรับคนที่ยังไม่เคยเปิดนะ ในทั้งหมด7กล่อง8กล่องนี้ด้วยหลักก็คือ ตัวละครนะผมมันเท่นะเป็นตัวละครโรบินแบทแมนและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ skin ปืน AK47 Orbit หนึ่งในปืนโกงของ AK47 ที่ในเรื่องของ scope เนี่ยก็จะดีพอๆกับตัว AK47 น้ำแข็งเลยใครที่ไม่มี AK47 น้ำแข็งหรืออยากหา skin ปืน AK47 ดีๆครับผมมาใช้งานก็นำเลยว่าตัวนี้แหละโอเคดีไม่แพ้กันเลย โดยอันนี้ผมก็จะเป็นตัวอย่าง skin gameplay ของปืน AK47 Orbit หน้าตาตัว skin ก็จะเป็นประมาณนี้ผมสีขาวๆแต่ที่สำคัญก็คือพวก scope นี่แหละ อันนี้ถือว่าดีเลยเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีอะไรบังหน้าจอในเรื่องของการยิงนะเวลายิงระยะกลางระยะไกลเนี่ยก็จะโอเคมองง่ายผมจุดโฟกัสถือว่าดี ก็แนะนำเลยครับผมใครที่ยังไม่มีแบบพวก AK47 น้ำแข็งหรือ skin AK47 ดีๆในช่วงแรกโดยเฉพาะผู้เล่นมือใหม่เนี่ย ก็เอาตัวนี้มาใช้งานก่อนก็ได้ผม skin นี้ตอบโจทย์แน่นอนนะสำหรับการเปิดกล่อง พวกของเสริมยิบย่อยครับผมก็จะมีตามนี้ในส่วนของรายละเอียด ถัดมากับกล่องที่ 6 กับกล่องลิงซอมบี้ โดยสำหรับกล่องนี้เนี่ยพี่ลิงก็จะยกให้เป็นกล่องที่น่าเปิดเป็นอันดับ 2 รองลงมาผมจากกล่องของ AK47 Orbit เลยก็หลักๆคือด้วยความชอบส่วนตัวนะจะมีลิงซอมบี้ด้วยผม Cosmic Silverback หนึ่งในตัวละครที่ไม่ใช่คนนะผมที่มีให้เปิดหาได้ในเกม Call of Duty Mobile ผมซึ่งปกติมันจะมีแต่ตัวละครคนส่วนมาก ตัวละครที่เป็นแบบสัตว์แปลกๆเนี่ยหรือซอมบี้เนี่ยมันจะมีน้อยผมก็ถือว่าเป็นของ rare ที่น่าเก็บน่าสะสม แต่ที่น่าสนใจไม่น้อยไปกว่านั้นนะผมกับ skin ของ Arctic .50 นะผม skin ดีของ Arctic อีกหนึ่งกระบอกที่แนะนำเลย โดยตัวอย่าง gameplay ของ skin Arctic ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมข้อดีก็คือ skin มันเท่ผมเป็นปืนแบบยุคอนาคต ถือทีนี่รู้สึกถึงพลังได้เลย Scope ก็ผมก็เป็น scope แบบพื้นฐานทั่วไปผมของ Arctic การมองเห็นก็อยู่ในระดับกลางๆ ก็ไม่ได้บังหน้าจอมากจนเกินไป แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่ามองสบายจนเกินไป ผมก็คือ skin ทั่วไปนี่แหละ แต่ที่สำคัญก็คือรูปร่างของมันเนี่ยเท่นี่แหละชอบเลยอย่างกับหนังไซไฟ ที่เหลือก็จะเป็นพวก skin เสริม HG40 ตัวยิง flash grenade ของเสริมทั่วไปมีพวก charm แล้วก็ตุ้งติ้งนักบินอวกาศสเปรย์ครับผมที่เป็นแบบกึ่งๆซอมบี้ลิง emote ครับผมท่าใหม่ Monkey Dance แบบเท่ๆ อันนี้ก็ถือว่าท่าปั่นๆดีนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยกล่องสุดท้าย กับกล่อง Oddity ตัวละคร Bex skin ก็แบบโอ้โห เท่เกิน <laughs> ตรงผมนี่กินขาดเลย พวก skin เสริมก็ผมก็จะเป็น skin ซีรีส์ที่เป็นปีศาจปีศาจหน่อย ผมมี skin HDR แล้วก็ skin ของปืน M4 ลายปีศาจปีศาจแบบแดงเพลิงหัวกะโหลกแบบน่าดุดันพวก skin เสริมทั่วไปผมก็เป็นตัวคลิกซิก S2126 แล้วก็ตัว s w i b e X9 ผมลายพิเศษ อันนี้ก็ถือว่าเป็น Switchblade ที่ skin เท่ดีนะ ที่เหลือผมก็เป็นพวกตุ้งติ้ง charm สติกเกอร์โปรไฟล์แล้วก็พวกสเปรย์ และนี่คือทั้งหมดของผมของการแนะนำอีเวนต์ในช่วงของต้นซีซั่นที่3ต้องย้ำกันว่าอีเวนต์นะผมตัวเกมก็จะทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆเพื่อนๆทุกคนได้ผมได้เล่นกัน ก็คิดเห็นบ้างครับผมกับอีเวนต์เหล่านี้ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ